อีสานอาหารแซ่บสวัสดีครับ มามามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน นี่ชวนกินป่นเด้อมื้อนี้ ข้าวนึ่งมาแล้ว ติบข้าวน้อย เปียน้ำยายมา พากินป่นปลาทูเด้อพี่น้องป่นแบบบ้านๆเด้ ผมมักกินป่นแต่ว่าป่นแบบบ้านๆป่นแบบบ้านๆคือหยังคือบ่ได้คั่วเคี่ยงบ่ได้อิหยังบ่ได้คั่วหอมบ่ได้คั่วพริก ป่นใส่พริก ขั่วเราธรรมดานี่ แซ่บพี่น้องลองเบิ่งเด้อ แบบป่นดื้อๆนี่ป่นใส่ต้มน้ำปลาแดกเหยาะน้ำปลานิดนึง ส่ำนั้นเลยพี่น้อง ผักเราก็มี แตงกวา ถั่วพู หอม นี่เขาเอิ้นหอมแขกบ่พี่น้อง แม่นบ่ หอมแขก มีหอมบัว แล้วก็ผักต้ม มะระขี้นก มะระขี้นกนำพี่น้อง มามามา มากินข้าวแลงนำกัน สิ 5 โมงแล้ว พี่น้อง ป่นใส่พริกขั่วหอมๆ ป่นแบบบ้านๆเลยนี่พี่น้อง แซ่บ หวาน หอมแขกอุ้ย ทันได้ตายบ่พี่น้อง คำเขาตุ้ยใส่ให้ พี่น้อง ป่นปลาทูอย่าเพิ่งใส่ ปลาแดกหลายเลยพี่น้องมันสิเค็ม เพราะว่าเราต้อง ซิมเบิ่งก่อน อย่าเพิ่งใส่ปลาแดกอย่าเพิ่งใส่น้ำปลา อันเที่ยแล้ว ลางเจ้าเขาเจ้านึ่งปลาทู เขาเจ้าเฮ็ดเค็มก็มีเดะ น้อง บรอกโคลีต้ม หวาน หวานเลย จืดเข้ามาไง มี ยายหนึ่งมาถามผม ลาลา เฮ็ดจั่งใดคือจั่งสิกินข้าวแซ่บว่าซั่น ผมก็ว่า กินคำใหญ่ๆยาย กินได้สามคำก็ พอแล้วครับ <laughs> ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว หวานหวาน หวานของพี่น้อง บ่ค่อยเผ็ดเท่าอันนี้ อันนี้เผ็ดกว่า มา พี่น้อง กลายเป็น ของมักไปเลยเดี๋ยวนี้ ผมได้เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บ ลองซื้อมากินเบิ่ง อ้าว มันก็แซ่บของเขานี่หว่า แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อ มันเป็นยาระบายชนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะท้องเสีย ตุ้ยเข้ามาคำใหญ่ๆพี่น้อง ตุ้ยเข้าไป หวานครับ หัวหอมเนี่ยจะมาหวานครับ มักซื้ออิหยังหลาย ซื้อเขาเฮ็ดมาให้เป็นดีที่สุด ประหยัดที่สุดพี่น้อง แต่ว่าเราจะมาแยกซื้อถั่วลันเตา แยกมาซื้อบรอกโคลี แยกมาซื้อแครอท แยกแยกแยก เบิดหลายกว่าเราไปซื้อเขาเฮ็ดไว้ให้ สะอาดพร้อม เพิ่งเคยกินเทื่อแรกเด้อ ครับ หวาน เก็บไว้เป็นกระรอก เป็นคนบ่ค่อยมักกินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวน้อย สิเน้นไปทางกับมากกว่า ผมเห็นเขาเจ้าลางคน คำข้าวนี่ อันนี้บ่ได้ว่าเขาเจ้าเด้อ เขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บพี่น้อง ลางคนจั่งซี้แหม โอ้ย แต่ผมก็เอาเข้าปากบ่ได้ล่ะ แต่หมายถึงว่าเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บคัก คำข้าวใหญ่ๆ เอ้า ออกมา มา ขี้ใส่หัวกันนะ พี่น้อง ต้องไปลอง ผู้ใดบ่เคยกินต้องลองกิน ผมบอกเลย มา เห็นแต่เขาเจ้ากิน มันบ่เผ็ดบ่น้อ มันหัวหอมนี่แหม เจ้าของมากินเบิ่ง อ๋อ มันละหวานแท้ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะครับ กะเหลือหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าที่เฮ็ดหลายจั่งซี้คืออยากให้ภาพมันออกมางามเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดทิ้งเฮ็ดขว้างเด้ เพราะเฮากะมีคนมากินต่ออยู่นะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเทื่อเดียว เอามาถ่ายเทื่อเดียว แม่นว่าเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าถ่ายแล้วแล้วเทถิ่ม บ่แม่นเด้พี่น้อง จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมแล้วกะเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้อง จั่งใดกะคอยเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ให้ลูกให้หลานแหน่เด้อครับ มื้อนี้อิ่มแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม